ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ได้เริ่มต้นสร้างทีมงานและสร้างธุรกิจอย่างเป็นระบบ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่าชีวิตของคุณปานได้เปลี่ยนไปอย่างไรบ้างนะครับ ต้องถามว่าทำงานจนเติบโตเป็น Paradise และ
ค่ะ
มีรายได้เดือนหนึ่ง หกเจ็ดหมื่นบาท
ค่ะ
พาทีมงานเข้ามาสู่ระบบธุรกิจนี้อย่างเต็มตัว
ค่ะ
มีแบบแผนมีการทำงานที่ชัดเจน พูดถึงความสำเร็จกันบ้าง วันนี้ความทุ่มเทที่ได้เริ่มต้นมานับตั้งแต่วันแรก ส่งผลอะไรให้กับชีวิตตัวเองและครอบครัวบ้างครับ
ค่ะนะคะก็นะคะหลังจากที่ตัวเองได้เป็นผู้บริหารระดับพาราไดซ์นะคะก็เริ่มมีรายได้ หกเจ็ดหมื่นต่อเดือน
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยตัวเองเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายในการทำงานเนี่ยทุกปีนะคะ
ครับ
พอเป็นพาราไดซ์ปั๊บเนี่ยเราได้เห็นไว้แล้วนะคะว่า upline ต้นแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นเรือเอกสุรินทร์ลอยสูงท่านรับรางวัลแรลลี่รีวอร์ดเนี่ย
ครับ อืม
หนึ่งล้านบาทคุณระวิวรรณและคุณพงศกรวุฒิกรวาทีเนี่ย
ครับ ครับ
รับรางวัลแรลลี่รีวอร์ดนะคะเจ็ดแสนบาท
ครับ
นะคะตัวเองก็เลยตั้งเป้าค่ะในปีนั้นเนี่ยแข่งขันแรลลี่รีวอร์ดในตำแหน่งพาราไดซ์
ครับ ครับ
พร้อมกับ downline อีกหนึ่งท่านนะคะก็คือคุณโสภาบรรณาลังเนี่ยจับมือกันแข่งขันในตำแหน่งวีนัสนะคะ
อ๋อ ครับ ครับ
ค่ะในปีนั้นเนี่ยก็ทำงานสนุกมากค่ะอาจารย์เพราะว่าเรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นะคะด้วยความฝันอันแรงกล้าทั้งคู่เลยนะคะ
ครับ ครับ
ทำงานทั้งปีนะคะต่อเนื่องกันทั้งปี
ครับ
ช่วยเหลือ downline เนี่ยให้ชนะการแข่งขันนะคะไปท่องเที่ยวระยะสั้นเนี่ยมากที่สุดนะคะก็เลยมีผลประกาศออกมาว่าตัวเองเนี่ยสามารถชนะการแข่งขันในตำแหน่งพาราไดซ์นะคะได้รับเงินสดถึงหนึ่งล้านบาทนะคะ
ครับ ครับ อืม ยังไงยินดีย้อนหลังอีกทีนะครับ จริงๆวันนั้นก็ยินดีไปแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ
พอทันทีที่วางแผนทุ่มเทมาได้มาหนึ่งล้านบาทวันนั้น ความรู้สึกครับจากคนที่มีหนี้สิน ความรู้สึกจากคนที่รู้สึกชีวิตมีปัญหาเยอะเหลือเกิน วันที่ได้หนึ่งล้านบาท อยากถามจริงๆว่าในใจคิดยังไงบ้างวันที่รู้ว่าเราจะได้ล้านหนึ่ง
ดีใจมากเลยค่ะนะคะคิดว่าตัวเองเนี่ยชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะเพราะว่าโอกาสที่นะคะคนธรรมดานะคะจากเราเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยซึ่งนะคะไม่มีโอกาสเลยที่จะได้จับเงินหนึ่งล้านบาทนะคะแต่วันนี้เราทำสำเร็จนะคะเพราะว่าเรามีการวางแผนที่ดีนะคะจาก
ครับ ครับ ครับ
upline ต้นสายนะคะและท่านก็จะประเมินทุกๆเดือนนะคะในการแข่งขันเนี่ยประเมินงานทุกๆเดือนพร้อมกับ downline อีกคนหนึ่งนะคะที่จับมือร่วมกันทำงานนะคะในปีนั้นหลังจากมีผลประกาศออกมาแล้วเนี่ยตัวเองดีใจมากๆนะคะและเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยไม่ได้เอาไปทำอะไรเลยค่ะเอาไปซื้อบ้านด้วยเงินสดนะคะ
ครับ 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 อืม อ๋อ
ค่ะ
จากเดิมที่เราคิดว่า อืม เป็นความฝันว่าเราอยากจะมีบ้าน แล้วเราก็ไม่อยากที่จะมีหนี้อะไรมากขึ้นด้วย
ค่ะ
เราเอาเงินหนึ่งล้านบาทนี้ไป
ค่ะ
ซื้อบ้าน
ซื้อบ้านค่ะ
ครับ และหลังจากนอกเหนือจากรางวัลที่ได้เงินสดหนึ่งล้านบาทแล้ว สิ่งที่ได้รับเพิ่มเติมมีอะไรอีกครับ
หลังจากนั้นทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะ ดูแล downline อย่างต่อเนื่องนะคะ คนที่ก้าวเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะดูแลเขาให้เขาประสบความสำเร็จมากที่สุดตามเป้าหมายที่เขาต้องการนะคะบางคนเนี่ยมีเป้าหมายที่เล็กนะคะ
ครับ
เราก็ดูแลไปตามเป้าหมายที่เขาต้องการนะคะเหมือนบางคนเนี่ยฝันใหญ่เป้าหมายใหญ่นะคะ
ครับ
เราก็มานั่งคุยนั่งวางแผนงานกันนะคะเพราะว่าในกลุ่มงานเนี่ยนะคะ
ครับ
เราจะมีห้องพัฒนาผู้นำทุกๆวันพฤหัส ซึ่งตัวเองเนี่ยไม่เคยขาดเลยค่ะนะคะจะต้องพาตัวเองมาเรียนรู้อย่างตลอดเวลานะคะแล้วก็ทำตัวเป็นต้นแบบนะคะให้ downline เนี่ยเขาได้เห็นนะคะว่าที่เราประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะเราเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็ทำงานอย่างมีระบบนะคะมีการวางแผนที่ดีค่ะ
ครับ ครับ
ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็พาตัวเองนะคะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่ง Exclusive Paradise นะคะ แล้วก็มีรายได้เข้าสู่ครอบครัวนะคะ
อืม
ณ ปัจจุบันเนี่ยก็เดือนละ หนึ่งแสนกว่าบาทต่อเดือนนะคะ
แสนกว่าบาทต่อเดือนแล้ว
ค่ะ ทุกเดือน
ผมนั่งฟังนี่ผมทึ่งมากนะครับ แล้วก็แสดงความยินดีด้วยจริงๆจาก
ค่ะ
ชีวิตของคนที่จะว่าไปขออภัยนะฮะ ถ้าเล่ากันเป็นภาษาพวกเราคุยกัน
ค่ะ
ที่มีชีวิตติดลบมาก่อนนะติดลบจากสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ชีวิตหนี้สินที่ที่เราเคยมีค้างๆไว้เป็นยังไงบ้างฮะ
หมดค่ะหนี้สินค่ะหมดตั้งแต่ตอนทำธุรกิจได้สี่ปีนะคะ
เกลี้ยงเลย ครับ
ค่ะตอนนี้เนี่ยทำธุรกิจมาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดปีเต็ม
เจ็ดปีเต็ม สี่ปีแรกที่ได้มาเนี่ย
ค่ะ
อยู่ด้วย สร้างคุณภาพชีวิตด้วยใช้หนี้ด้วย
ค่ะ
ปลดหนี้หมดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ หมดเรียบร้อยค่ะ
ครับเป็นคนมีวินัยทางการเงิน
นะคะ ค่ะณปัจจุบันนี้เงินที่ได้มาเนี่ยนะคะก็เป็นเงินที่นะคะพูดว่าเหลือกินเหลือเก็บนะคะค่ะเพราะว่าเราปลดหนี้ไปหมดแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็นะคะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะตัวเองก็นะคะในการที่ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่ตื่นเต้นตลอดเวลานะคะทำงานอย่างมีเป้าหมายนะคะตลอดเวลาก็จะดูแลทีมนะคะอย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ
นะคะ
ทิ้งไม่ได้หรอก
ค่ะ
เพราะว่าเราสัญญากับเขาไว้ว่าเราจะชวนเขามาประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราประสบความสำเร็จคนเดียวนี่ไม่มีความสุขแล้ว พักหลังเนี่ยนักธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มไปสนใจว่าจะลุ้นให้ downline รายได้เยอะๆ downline ติดการแข่งขันอะไรได้ไหมเริ่มสนใจความสำเร็จตัวเองน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
แต่กลับไปสนใจความสำเร็จของ downline มากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้มีคน
จะดูแล downline มากขึ้น
มีคนที่เติบโตแบบเรา มีรายได้ที่ดีหลักหมื่นหลักหลายๆหมื่นในทีมงานเยอะไหมครับ
ค่ะเยอะมากค่ะตอนนี้เนี่ยตัวเองมีสายพาราไดซ์นะคะ
ครับ
ทั้งหมดที่ติดตัวเนี่ยสี่สายงานนะคะแล้วก็ยังมีพาราไดซ์ชั้นหลานชั้นลึกลงไปอีกนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะที่ทุกคนก็มีความสุขในการรับรายได้บางคนก็นะคะเป็น downline ที่อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะคะตำแหน่ง Exclusive Paradise เขาก็มีรายได้เดือนละแสนกว่าบาทเหมือนกับเราค่ะ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ไปท่องเที่ยวกันทุกปีค่ะนะคะก็นี่คือ
ครับ ไปมากี่ประเทศแล้ว
สิ่งหนึ่งที่ประทับใจมากสำหรับ Giffarine นะคะก็
ครับ
รวมทั้งสวิตเซอร์แลนด์เยอรมันออสเตรียด้วยเนี่ยนะคะก็สิบกว่าประเทศ
สิบกว่าประเทศแล้วครับครับ
ค่ะ ก็ได้มีโอกาสได้พาลูกไปประเทศเกาหลีค่ะเมื่อรอบที่แล้ว
อ๋อ fantastic
ค่ะ ค่ะ
ครับครับครับลูกชอบไหมฮะ
ชอบมากค่ะนะคะประทับใจ
กลับมาเตรียมตัวช่วยคุณแม่เลยล่ะทีนี้
ค่ะนะคะก็กลายเป็นว่ากลับมาแล้วเนี่ยเขารักกิฟฟารีนมากขึ้นนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
เป้าหมายต่อไปที่เราวางไว้กับตัวเองครับในอนาคต เราวางเป้าหมายไว้ยังไงวางแผนชีวิตไว้ยังไงบ้างครับ
เป้าหมายต่อไปในอนาคตนะคะว่าวันนี้เนี่ยตัวเราเองเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะสิ่งต่อไปที่ต้องทำก็คือต้องดูแล downline เนี่ยให้ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะคะ
อืม ครับ
ค่ะและตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิด downline ที่ก้าวเข้ามาอยู่ในสายงานเนี่ยนะคะเราก็จะมี upline ต้นสายนะคะท่านก็ให้วิธีคิดนะคะให้วิธีการทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะก็เน้นไปที่คนที่ก้าวเข้ามาแล้วเนี่ยเป้าหมายแรกก็คือการเป็นพาราไดซ์ที่รับ
ครับ
Unilevel นะคะ
ครับครับ
ค่ะ
นี่คือเป็น Paradise ที่รับ Unilevel นี่คือให้คนที่
ค่ะ
ให้คนที่เดินตามเรามาได้มีโอกาสรับ Unilevel ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับผมในขณะเดียวกันเนี่ยตำแหน่งสูงสุดหลายๆคนคาดหวังไว้ที่ตำแหน่ง Diamond Grand Paradise คุณปานวางแผนสำหรับตำแหน่งนี้ไว้ยังไง
สำหรับ Diamond Grand เนี่ยนะคะอยู่ในใจที่สุดของหัวใจแล้วนะคะว่าชีวิตนี้เนี่ยยังไงต้องไปให้ถึงค่ะ
อ่า
Diamond Grand นะคะแต่เป้าหมายต่อไปเนี่ยก็คือ
ครับ ครับ
Grand Paradise ก่อนนะคะ
ครับครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องสร้างนะคะ Paradise ลูกขึ้นมาอีกนะคะก็ประมาณอีกสองสายนะคะก็จะไปถึงตำแหน่ง
ครับ ครับ
Grand Paradise นะคะ
นี่คือสิ่งที่ไม่เคยหยุด
ค่ะ
หยุดหย่อนเลยและถ้ามีคนถามว่า อยากประสบความสำเร็จเหมือนอย่างคุณปานแต่เป็นคนพูดไม่เก่งเป็นคนไม่เคยขายเป็นคนไม่เคยทำธุรกิจเป็นคนที่มีความรู้ไม่สูงนักเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลา ถ้าเขาอยากประสบความสำเร็จเหมือนคุณปานคุณปานจะแนะนำเขาว่ายังไงครับ
ทำได้แน่นอนค่ะนะคะธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยนะคะไม่ยากค่ะแต่วันนี้ต้องเริ่มต้นจากการที่ตัวน้องเองเนี่ยต้องเปิดใจนะคะและต้องเปิดโอกาสค่ะวันนี้ถ้าเกิดในสิ่งที่เราเปิดโอกาสให้กับตัวเองเนี่ยต้องเริ่มต้นจากความเข้าใจค่ะถ้าน้องเปิดใจนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
มาศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกับกิฟฟารีนเนี่ยนะคะลำดับต่อไปเนี่ยนะคะดิฉันคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องยากนะคะเพราะทุกอย่างเนี่ยเรามีระบบสนับสนุนนะคะที่สามารถช่วยเหลือให้เราประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือใจพร้อมอ่ะความสำเร็จมาแน่นอนเรื่องอื่นเรื่องเล็ก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ ใจมาทุกอย่างมาแน่
ใช่ค่ะเพราะว่าบริษัทมีระบบสนับสนุนที่ดีพร้อมกับทีมงานของ upline นะคะเขาก็พร้อมที่จะเป็นพี่เลี้ยงนะคะดูแลเราตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วชีวิตของเราเนี่ยมาถึงวันนี้เนี่ยเราทำงานคนเดียวไม่ได้นะครับเราก็คงจะต้องมีคนที่ ดูแล
ค่ะ
สนับสนุนช่วยเหลือชี้นำรวมทั้งเป็นกำลังใจด้วย ผมถามสุดท้ายเลยนะครับว่าอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมฮะรายการของเราเชิญได้เลยนะครับ
ค่ะ นะคะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณรวิวรรณนะคะแล้วก็คุณพงศกรวุฒิกรวาทีนะคะแม่ทีมนะคะผู้ดูแลการทำงานในเบื้องต้นนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยนะคะต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะสำหรับอัพไลน์ต้นสายนะคะเป็นผู้ที่ให้วิธีคิดค่ะนะคะวันนี้ถ้าเกิดเราเริ่มต้นจากการที่เราไม่มีวิธีคิดหรือเราคิดไม่เป็นเนี่ยนะคะก็ยากที่จะประสบความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบุคคลท่านนี้เนี่ยท่านได้ให้วิธีคิดนะคะและวิธีการทำงานที่ถูกต้องนะคะเปรียบเสมือนนะคะคุณพ่อทางธุรกิจของดิฉันคนหนึ่งนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณสุรินทร์และคุณชวีวรรณลอยสูงที่ทำให้ตัวดิฉันเองเนี่ยมีความสำเร็จในวันนี้ค่ะนะคะ
ครับ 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 อ่า ครับ ครับผม
และหลังจากนั้นเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะประธานกรรมการบริหารบริษัทกิฟฟรีนนะคะสกายไลน์ยูนิตี้จำกัดก็คือแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์นะคะที่ได้เปิดโอกาสให้กับคนไทยนะคะหลายหลายแสนคน
ครับ
รวมทั้งตัวดิฉันเองนะคะได้มีกำลังใจที่จะเป็นคนดีและสามารถที่จะเป็นเจ้าของกิจการที่ยิ่งใหญ่นะคะทำให้เรามีความสุขนะมีอิสรภาพทางด้านการเงินและเวลาค่ะ
ครับ ครับผมนั่นก็คือบุคคลที่ต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนะครับจริงๆก็ยังมีทั้งทีมงาน
ค่ะ
ญาติพี่น้องที่คอยดูแลช่วยเหลือสนับสนุนเรามาโดยตลอดเช่นกันนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงได้รับทราบว่าหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีแรงบันดาลใจจากลูกมองเห็นหน้าลูกเพียงเท่านั้นก็ก่อให้เกิดขวัญและกำลังใจลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้งหนึ่งและวันนี้เธอสู้ได้สำเร็จแล้วนะครับถ้าเทียบกับความสำเร็จที่ได้รับในวันนี้รายการของเราเชื่อว่าเรื่องราวของคุณปานจะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่สำคัญให้กับท่านผู้ชมอย่างแน่นอนต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากด้วยเช่นกันนะครับในช่วงนี้รายการของเราก็ต้องได้รับการสนับสนุนครับมิฉะนั้นจะมีรายการของเราไม่ได้แน่นอนนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆก็คือ Giffarine อะบาโลนคอลลาเจนที่ห่วงใยสุขภาพคุณครับ และในวันนี้นะครับทางรายการของเราก็มีของที่ระลึกพิเศษที่จะมอบให้กับแขกรับเชิญของเราด้วยนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Giffarine นะครับท่านผู้ชมสามารถรับฟังเรื่องราวและแรงบันดาลใจดีๆจากรายการของเรา GIFF Inspire ได้เป็นประจำทาง Giffarine Channel นะครับพบกับผมและแขกรับเชิญพิเศษได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ผมและคุณปานต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ